พรรคโอกาสใหม่หมายเลข สี่สิบสี่ ยื่นข้อเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สาม คนต่อกกต.สะท้อนยุทธศาสตร์ผสานประสบการณ์รัฐการเมืองและการบริหารเชิงระบบนำโดยจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคอดีตรัฐมนตรีและอดีตปลัดทส รวมด้วยนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตสสผู้เชื่อมโยงนโยบายสาธารณสุขกับปัญหาปากท้องและประภัสจงสงวนอดีตผู้ว่าการรถไฟไทยผู้เชี่ยวชาญรัฐวิสาหกิจและโครงสร้างพื้นฐานการจัดทีมครั้งนี้ถูกมองเป็นการผสมเทคโนแครตนักการเมืองนักบริหารเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับการบริหารประเทศท่ามกลางการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้น
ตัวเลขหมายถึงจำนวนสสหรือหมายเลขที่จับ
หมายเลขหมายเลข
อ่าก็ จริงแล้วจริงแล้วเนี่ยอยากได้เลขตัวเดียวนะครับนะเลขตัวเดียวในการที่จะง่ายนะฮะแต่ผมคิดว่าเลขไหนก็ไม่สำคัญนะ สำคัญที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้จดจำคำว่าโอกาสใหม่ ซึ่งเป็นพรรคพรรคใหม่ ในสังคมไทยเนี่ยนะเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับให้เราไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในสภาตรงนี้สำคัญกว่าครับ
คือเอ่อคะแนนเสียง
คือ เข้าใจฮะเพราะว่าวันนี้นักการเมืองทุกคนเขาก็มีแคมเปญอะไรต่างๆเราแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนที่หนึ่งเรื่องของ วิธีทำงานกับเรื่องนโยบายพรรค คือพรรคเราเนี่ยจะชูเรื่องของการเป็นรัฐสวัสดิการทั้งระบบ นะครับซึ่งเราผ่านระบบตรงนี้มาแล้วนะครับซึ่งประชาชนคนไทยเนี่ยควรจะได้รับสวัสดิการที่ครอบคลุมทั้งทุกคนตั้งแต่ก่อนเกิดจะถึงถึงสวรรค์นะฮะต้องครบครอบคลุมทั้งหมดเรื่องการปกป้องสถาบันที่เราจะเน้นที่เราจะต้องย้ำอีกทีก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องการโลกร้อนโลกรวนเนี่ยนะเพราะว่าอยากจะชูตรงนี้เนื่องจากเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีชายขอบติดทะเลตั้ง สามพัน กว่ากิโลเมตรเวลาเกิดเหตุอะไรทั้งทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยหนึ่งในสิบเนี่ย ประสบปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมากที่สุดหนึ่งในสิบของโลกนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูตรงนี้เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่องของขยะน้ำเสียอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะให้ตรงเนี้ยเป็นตัวชูของเราในการเข้าไปทำงานตรงนี้นะครับลงถึงในพื้นที่รู้จักการปรับตัวเราจะบอกว่าธรรมชาติหยุดคงทำไม่ได้แต่เราสามารถที่จะลดความสูญเสียที่เกิดจากตรงนี้ได้ กับพี่น้องประชาชนอันนี้เราจะเข้าไปทำตรงนี้เรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมซึ่งเป็นปัญหาที่ปากท้องเนี่ยทำยังไงเพิ่มรายจ่ายลดละเพิ่มเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะว่ามีส่วนที่มีความสำคัญผมเคยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วเข้าใจตรงนี้นะทำของแพงให้ถูกทำของถูกให้แพงในการเข้าเข้าไปแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปเน้นย้ำการปฏิรูปการศึกษาการลดความเหลื่อมล้ำคนลุกป่าป่าลุกคนปัญหานะฮะมีต้องมีผังน้ำผังเมืองผังป่าในการเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้คือสิ่งที่เราจะเข้าไปช่วยการแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับสำหรับนี่วิธีการทำงานเราก็เน้นเรื่องของการ บริหารนำการเมืองนะครับเราเอาบริหารนำการเมืองการที่เราจะไม่มีวาทกรรมมีแต่เรื่องของวาระงานการไม่ต้องคำว่าถ้าต้องไม่มีต้องทำเลยนะครับต้องไม่มีเรื่องส่วนตัวต้องมีแต่เรื่องส่วนรวมสุดท้ายเราก็จะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการทำงานของเราครับก็วันนี้ผมเรียนว่า เพื่อนๆสมาชิกที่ลง รับสมัครเลือกตั้งนะทุกคนก็มีความตั้งใจนะ ผมว่าก็ก็มีโอกาสนะหลายเขตนะครับแต่ตัวเลขผมว่าก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนที่จะช่วยช่วยพวกเรากันแล้วกันครับครับครับก็พึงพอใจครับเพราะว่า มันมีความหมายสำหรับพรรคพอดีแล้ว เรามีสองส่วนที่ต้องทำคือเรื่องของสี่เรื่องของสี่วิธีการทำงานกับสี่นโยบายหลักที่สำคัญนะครับก็คือสี่สิบสี่นะครับ สี่เรื่องนโยบายก็คือหนึ่งเราที่ผมพูดอยู่เสมอว่าไม่มีวาทกรรมมีแต่วาระงาน ไม่มีคำว่าถ้าต้องมีคำว่าทำนะครับมีเรื่องแต่เรื่องส่วนรวมไม่มีเรื่องส่วนตัวสุดท้ายก็เรื่องการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับคือสิ่งที่เราต้องทำ สำหรับเรื่องนโยบายหลักๆก็คือเรื่องของรัฐสวัสดิการ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องเศรษฐกิจนะฮะรวมถึงความลดความเหลื่อมล้ำต่างๆจนสุดท้ายเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ก็คือเรื่องเราทำเรื่องอยู่สี่นโยสี่นโยบายและสี่การทำงานนั่นคือสี่สิบสี่ ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะว่าเนื่องจากเบอร์เบอร์ของเราเนี่ยที่เป็นเบอร์เบอร์เบอร์สมัครของส่วนตัวเนี่ยนะฮะมันก็ มันก็มีเลขที่ส่วนใหญ่จะได้เป็นเลขตัวเดียวนะครับแล้วสี่สิบสี่เนี่ยจำง่าย เวลาเราทำเพจมันจะเต็มพื้นที่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากจะเรียนพี่น้องว่าสี่สิบสี่โอกาสใหม่ครับผมผมยืนยันว่าพรรคโอกาสใหม่นะครับเราพร้อมที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชนนะครับ เราพร้อมที่จะลงไปทำงานแล้วเรามีความเป็นพร้อมของผู้สมัครของเราทุกคนนะครับที่ลงสมัครไม่ว่าจะเป็นกทมกับต่างจังหวัดนะครับเราพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นผมมีความพร้อมเรามีความรู้ความสามารถนะครับเรามีการ นโยบายที่สามารถที่จะไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงอย่างที่ผมเรียนแต่เบื้องต้นครับเรื่องรัฐสวัสดิการเรื่องของการดูแลเรื่องภัยพิบัติต่างๆเรื่องโลกร้อนเรื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาครับครับครับก็ผมจะเรียนว่าวันนี้การเลือกตั้งของเราเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเจอแต่การพูด แล้วก็จะทำไม่สำเร็จนะครับวันนี้พรรคโอกาสใหม่ขอเป็นตัวเลือกของพี่น้องประชาชนที่จะลงไปทำงานอย่างแท้จริงนะครับจะลงไปอย่างเต็มที่เราพร้อมจะทำงานอยากจะทำงานพูดง่ายๆนะครับเราอยากจะทำงานนะเขาก็เรียนพี่น้องประชาชนช่วยเลือกเราเข้าไปเยอะๆนะครับเพื่อจะเป็นปากเป็นเสียงและเป็นการทำงานที่จะเชื่อมระหว่าง รัฐบาลถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่โอกาสไป
โอกาสใหม่ สี่สิบสี่โอกาสใหม่ โอกาสใหม่ โอกาสใหม่ สี่สี่ โอกาสใหม่ สี่สี่
ขอบคุณครับ